กราบสวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้ก็มาลงแรงครับผมตาแรกของซีซั่นเลยนะครับ ได้เล่นป่านะครับผมโอ้ยผมกับยิบวันเดอร์มานะครับผม รุ่นก็ไปเด้งมาลังแฝงนะผมขึ้นไปให้นะครับ ตาแรกไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เริ่มฟาร์มที่บูก่อนครับผม รุ่นก็เป็น ตีเร็ว26นะครับ โอ้เล่นลางขดเดือดเปิดบัตรหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวมันเป็นเหลว <laughs> เอลซูเอา นักเงามูลาดเป็นยังไงครับช็อตนี้โอ้รวบสวยอยู่นะ ยีเลียแทนละกันครับ เกี่ยวโดนรอดยากครับแบบนี้ โอ้โหคมเกิน นึกว่าจะได้แหละสู้แม่นจัด เอามูลาแทนได้บ่เนี่ยเอาได้เอาไปอีกด้วยโอ้โหเกิน แอซิดมา3ตัวนะครับเอาต้นเกม ผมมีพาณิชย์นะผมแบบ กดมากับเพื่อนเหมือนเดิมครับผม เพื่อนผมก็เล่นแต่ลงกับเมดนะผมก็แครี่กับปลาพอได้ครับแต่แครี่นี่จะช่ำกว่าปลานะ ไล่ฟาร์มหาเลือดก่อนครับ เดือดกันอีกแล้วอะ นักขากลับมันก็น่าสนนะครับผมว่า ร้อนมากครับ มูหลาดมาแทนนะ เกี่ยวโดนในลิ้นเป็นงี้ อ้าวตายเฉย ลูกบอลกิมจิไปแล้วจ้า ตอนศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มครับผม ทำบนเดี๋ยวก่อนนะล่อเลนชี้แบบขาขึ้นมาครับ ผมแทบไม่ได้ฟาร์มเลยนะแก่งอย่างเดียว เนี่ยสวยครับทำบนได้ด้วย อาจจะมีคนขึ้นมากันนะ ตาย2โผล่กลาง2ครับ อยู่แถวนี้แหละครับเฮา เดี๋ยวก็ได้เดือดกัน มากบขึ้นมาครับ ต้องเล่นแล้วไฟเนี่ย เพื่อนลงสวยจัดครับ ที่ครับเดี๋ยวกบมานะ แข็งก่อนละกัน เกือบ โอ้แข็งสวนอีก มาดิ ไปเลยจ้า มูหลาดมาแล้ว เอ้ย เยซูตัวนี้มันตึงว่ะ ฟ้ามาเหลือนยาวๆครับแบบนี้ หาเลือดวนไปครับ มันเห็นผมแหละ เหมือนจะมีประเด็นนะ นี่ไง ได้ปะเนี่ย สักตัวไหม อีได้อยู่ ว่าแต่ไล่ฟาร์มก็มีประเด็นเลยครับ กาสิไปผมฟาร์มเลยบ่ สแต็กปลาผมเพิ่ง23เอง เอลสุ 6-1 เลยเหรอ โหดจังครับพี่ ไว้นะเฮากับมูหลาด หรือเปล่า โอ้สกิลบ่โดนเลยผม จูบผมหัวปันเลย ลบได้ว่าแล้ว โอ้โห น่าจะกำเงาอะ ไม่น่าจะรอดนะผมดูทรงแล้ว โอ้โห รักเพื่อนครับ ตายน้ำกัน เย่ครับเอาไหมครับผมเอามาถิ่มเพื่อนนะ ช็อตเมื่อกี้เนี่ย เขาต้องกลับไปตายด้วยกันนะ โอ้พลิกไปดี โอ้โหคมเกินจาน โอ้ยรวบสวยอีกซะด้วย ดึงกลับบ่ได้เหมือนมันจะล่างหรือเปล่า ก็คือคนดูกับเขาแหละครับดึงเขากลับมาบ่ได้ดอก <laughs> แนวแนวแนวไปแล้วจ้า เดี๋ยวผมมันตีช่วยเพื่อนก่อน ยังไงช็อตนี้ เพื่อนผมล่มมะ โอ้แม่นเกิน เก็บ3อีกแล้วเอลซูตัวนี้ เบะหัวไปทีหนึ่ง หลอนเลยผม อ้าวเวเบิร์ดนี่ว่า เรียบร้อยเอลสูชัดดาว รอเพื่อนเกิดครับ ฟาร์มไปไล่ไปเรื่อยครับผมทำบนเลยครับบัดนี้ บ่มักกลับบ้านครับผมเลือดน้อยยามผมเล่นป่านะผมฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลือดก็เต็มเองอะ อยากกลับแบบจอดำเลยครับ <laughs> เนี่ยครับเลือดเต็มแล้วทำบนไปเรื่อยๆ เห็นบักกบเท่าใดนี่ผมว่ามีประเด็นกันชัวร์ นี่ไง เห็นบ่ ตึงบ่โดนนะแย่จัง เอาเพื่อนผมเหมือนจะหลุดแล้ว น่าจะได้ป้อมครับมันกลับไปรีนะ แต่บ่ได้ใจเขาดอกครับพอถอยก็ถอยนะช็อตนี้ผมบ่มีอันตีนะ โอ้เดินพักสองสยองกึ๋ม โอ้โห สจวด เดี๋ยวเจอกันนายเดี๋ยวเจอกัน เอลซูผมเจิดฉายขนาดเลยเก็บ2เก็บ3มาแล้ว กำลังดูเพลินตัดมาตอนเกิดเลยนะครับ เสร็จไหมครับผม เอลซูเอาขาทีละที่3โตขึ้นไปอะแต่ต้นเกมแล้ว ท้องแร่ขนาดเลยเหมือนจะเจ็บฟรีนะชิ้นเนี้ย ดูของก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันสจวด มุหลาดโพลางนะมั่วแล้วช็อตนี้มั่วแล้วคนเยอะกว่าครับต้องเล่นนะ เรียบร้อยครับผมลงสวยจัดช็อตนี้จีจีหรือเปล่าไปยุทธายเลยละดูทรงแล้ว ไหนมา3ครับผม มุลาดโพลางนะต้องรีบเล่นครับคนเยอะกว่านะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม จบเลยครับพี่ ก่อนผมจะตุย โอเคครับรีมาคอม2นะครับ ตาแรกก็สวยจัดไปเลย เอลซูเอ้ย MVP นี่ยกให้เอลซูเลยคมจริงครับตัวเนี้ย คมจริงไรจริง ดาวแหลกของซีซั่น เหรียญทองเซตด้วย ไหลให้ทุกคนครับ ขา6ตาย2ครับแอสซิสต์11ตัวเลยนะ MVP ก็เป็นเอลซูครับบ่ต้องสืบนะแม่นจริงคมจริงครับตัวเนี้ย ไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกัน